กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมนายธนกรวังบุญคงชนะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติ ท่านประธานครับผมขออนุญาตอภิปรายนะครับรับทราบรายงานผลการปฏิบัติงานของปปส.ปี 2565 นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณนะครับและก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ปปส.ทุกท่านนะครับ ในการที่จะทำงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด แม้ว่าในขณะนี้นะครับสถานการณ์ยาเสพติดเนี่ย ไม่ได้ลดน้อยลงเลยท่านประธาน วันนี้นะครับเราทราบกันดีว่าการลักลอบนำเข้ายาเสพติดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็มาจาก พื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะครับเนื่องจากว่ามีภูมิประเทศที่เหมาะในการเคลื่อนย้ายลักลอบเข้ามานะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับ ในส่วนของ เชื่อมโยงกับการท่าอากาศยานนานาชาติไปรษณีย์ภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้นะครับ มันก็เป็นช่องทางที่ทำให้การลักลอบนำเข้ายาเสพติดไม่ว่าจะเป็นเฮโรอีนนะครับกัญชายาบ้าต่างๆเนี่ยทะลักเข้ามาจำนวนมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าปปส.เองนะครับจะต้องเร่งดำเนินการป้องกันและปราบปรามอย่างเต็มที่นะครับวันนี้แม้ว่า เจ้าหน้าที่ปปส.นะครับหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับท่านประธาน จะมีการป้องกันอย่างดีแล้วการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับแต่ผู้ลักลอบเข้ามาเนี่ยก็มีการปรับยุทธศาสตร์เช่นเดียวกันนะครับเช่นใช้โดรนส่งเข้ามานะครับนอกจากนั้นแล้วล่าสุดเนี่ยต้องขอชื่นชมเจ้าหน้าที่ปปส.นะครับสามารถจับคาราวานบิ๊กไบค์ได้นะครับท่านประธานดูสิฮะวันนี้เนี่ยที่เราเห็นบิ๊กไบค์คันละหลายล้านนะครับสุดท้ายก็เป็นกระบวนการ ลักลอบนำเข้ายาเสพติดเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ ก็จะต้องปรับยุทธวิธีใหม่นะครับให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ นอกจากนั้นแล้วท่านประธานครับผมอยากจะสอบถามไปยังท่านเลขาธิการปปส.ซึ่งวันนี้ท่านไม่ได้มานะครับก็ฝากท่านเลขาไปนะครับว่า ในส่วนของ นโยบายในสมัยท่านพระท่านสมศักดิ์เทพสุทินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ ที่มีการปรับเปลี่ยนนโยบายตัดวงจรผู้ค้านะครับนั่นหมายความว่า ในปี 2564 นะครับ มีประมวลกฎหมายยาเสพติดฉบับใหม่นะครับ ได้กำหนดให้แยกคดีอาญาออกจากคดีแพ่งนะครับนั่นหมายความว่าเจ้าหน้าที่สามารถดำเนินคดี ยึดทรัพย์ได้ทันทีนะครับตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าปปส.ยังมีนโยบายเหล่านี้ทำต่อหรือไม่นะครับซึ่งท่านยังไม่มีนโยบายไม่ได้ทำต่อนะครับผมอยากจะให้ท่านรัฐมนตรีว่าการ ยุติธรรมท่านใหม่เนี่ยได้ดำเนินการต่อท่านประธานทราบไหมครับว่าหลังจากที่เรามีนโยบายตรงนี้เนี่ย เราสามารถยึดทรัพย์นะครับได้จำนวนมากนะครับ ปี 63 เนี่ยเรายึดได้มูลค่า791 ล้านบาทนะครับแต่พอมีกฎหมายตัวนี้และมีนโยบายตัวนี้นะครับ สามารถที่จะยึดทรัพย์ได้ถึง 7,000 ล้านบาทนะครับ และก็ปี 65 นะครับก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับและก็ปี 66 นะฮะ สามารถยึดทรัพย์ได้ถึง 20,000 ล้านกว่าบาทนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าปปส.ต้องให้ความสำคัญในส่วนนี้นะครับเรื่องต่อไปท่านประธานครับผมเองเนี่ยนะครับ ได้มีโอกาสลงพื้นที่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ และก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ต่างชาติเข้ามายึดกิจการคนไทยมีมาเฟียต่างชาตินะครับมาเฟียรัสเซียนะครับซึ่งสิ่งหนึ่งที่ประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตสะท้อนมาก็คือว่าวันนี้เนี่ยยาเสพติดท่านประธานมันเกลื่อนสถานที่ท่องเที่ยวเหล่านี้หมดแล้วนะครับ เราต้องยอมรับนะครับท่านประธาน รายได้หลักจากของประเทศเนี่ยมันมาจากการท่องเที่ยวนะครับ ในก่อนโควิดเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวต่างชาติถึง40ล้านคนเงินเข้าประเทศถึง 2.7 ล้านล้านบาทท่านประธาน และในปี 66 นะครับ นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ย 28.2 ล้านเงินเข้าประเทศถึง 1.3 ล้านล้านบาทนะครับปีนี้เนี่ยเกือบ7ล้านคนแล้วนะครับแต่เมื่อมีปัญหาของยาเสพติดเนี่ยนะฮะ มันเป็นสิ่งที่เรา หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับจะต้องเร่งดำเนินการแก้ไขโดยเร่งด่วนนะครับ ผมต้องขอขอบคุณนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกุลนะครับ ผมได้มีโอกาสนำปัญหาเหล่านี้ ไปสะท้อนให้ท่านฟังนะครับและก็ท่านก็สั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับแก้ปัญหาโดยเร่งด่วนนะครับวันนี้นะครับท่านประธานผมคิดว่า ยาเสพติดเนี่ยมันเกลื่อนเมืองมากนะครับทุกรัฐบาลก็จะบอกว่าให้เป็นวาระแห่งชาตินะครับ ผมไม่รู้ว่าชาติไหนถึงจะสามารถแก้ปัญหายาเสพติดได้หมดไปจากประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมอยากจะให้หน่วยงานปปส.หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ได้ดำเนินการเร่งกวาดล้างนะครับโดยเฉพาะในส่วนของชุดเฉพาะกิจของกรมการปกครองที่ท่านรองนายกอนุทินเป็น คนดูแลอยู่นะครับผมเชื่อว่าท่านตรวจไปเถอะครับสถานบันเทิงเนี่ยมันไม่ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวอย่างแน่นอนนะครับวันนี้เยาวชนของชาติเนี่ยติดยาเสพติดเยอะมากนะครับถ้าเราไม่ได้ดำเนินการอย่างเคร่งครัดไม่เอาจริงเอาจังนะครับผมเชื่อว่าปัญหายาเสพติดมันไม่ได้หมดไปอย่างแน่นอนนะครับสุดท้ายนะครับก็ผมขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับเจ้าหน้าที่ปปส.นะครับในการดำเนินงานนะครับและก็ผมเชื่อมั่นว่าวันนี้เนี่ยท่านเลขาธิการปปส.คนใหม่ท่านเป็นตำรวจที่มีฝีมือเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ท่านได้ดำเนินการสร้างผลงานและก็แก้ปัญหายาเสพติดอย่างเป็นระบบนะครับโดยการบูรณาการกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับและผมเชื่อว่าปัญหาเหล่านี้จะเบาบางลงนะครับและก็มันสามารถช่วยให้กับประเทศไทยของเราเนี่ยมันเดินหน้าไปในทุกมิติขอบพระคุณท่านประธานและก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าที่ปปส.ทุกท่านด้วยครับขอบคุณครับ